ว่าบิลมาจ่ายทุกๆวันที่เท่าไหร่เราจะสามารถ shortcut แล้วว่าอ๋อบิลเขาจะคีย์ครบกำหนดเนี่ยภายในวันที่12งั้น ฉันก็จะแล้วมันอนุญาตให้จ่ายภายในวันที่20งั้นฉันจะจ่ายทุกๆวันที่18ของทุกเดือน อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะทำให้เราอะสามารถบริหารจัดการได้คือระบุ specific วันลงไป นะสมมุติอะเมื่อกี้บอกบิลจะครบวันที่12อ่ะงั้นฉันก็จ่าย วันนี้จะเป็นวันจ่ายค่าน้ำค่าไฟฉันด้วย ทำไมครูถึงเอามันมาหยอดคู่กับภาษีเพราะว่าไหนๆฉันก็ทำภาษีแล้วก็จะได้ทำสักอย่างในวันเดียวกันเวลาส่งข้อมูลหรือส่งแบบไปให้นายอนุมัติอ่ะก็จะได้ส่งทีเดียว ไม่ใช่บอกว่าอ๋อวันนี้ส่งวันที่12ส่งภาษีไปให้นายอนุมัติวันที่15ส่ง น้ำไฟไปให้นายอนุมัติอย่างเงี้ยมันไม่โอแต่ถ้าวันที่12ฉันรู้แล้วว่าเดี๋ยววันที่18ฉันต้องจ่ายทั้งหมดเนี่ยคุณกรุ๊ปสรุปรวมเลยวันที่12จะส่งเรื่องอะไรบ้าง คุณก็จะทำงานแบบน้อยวันลงไม่ต้องทำซะทุกวันแต่คุณอาจจะแบบมานั่งอยู่เย็นแค่วันเดียวคือวันที่12คือทำให้เสร็จแล้วจบเพื่อที่จะไปจ่ายวันที่18รอบเดียว แล้วมีค่าอะไรอีกไหมคะ
โทรศัพท์ที่มันมีตามรอบของมัน
ค่าโทรศัพท์มันไม่ได้จ่ายเหมาตามไอ้นี่เหรอมันจ่ายเช็คเหรอ
แยกออกมาอีกที ไม่ มันตัวเออใช่เหมือนกับรอบโทรศัพท์มันจะต้องเอาเงินเข้าบัญชีก่อน
คือ
วันที่20อย่างของใช้ AIS มันก็จะมีตัดรอบของมันวันที่23ของทุกเดือนเท่าที่เห็น เนี่ยก็จะแยกทำเช็คต่างหาก
อืม อืม
เพื่อจะต้องเอาเงินเข้า
อืม
บัญชีเนี่ยให้เขาหักไปอย่างค่าไฟ อย่างค่าไฟเหมือนกันค่าไฟเนี่ยมันก็จะมีสอง ไม่ใช่ค่าโทรศัพท์นี่แหละเนาะค่าโทรศัพท์ที่มันเป็นเหมือนกับอินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์คือที่ทำงานอะมันจะแบบใช้ พนักงานทุกคนจะต้องเหมือนมีโทรศัพท์คนละเครื่องเนี้ยค่ะมันจะไม่ได้มีเป็นโทรศัพท์แบบเรียกโทรศัพท์โต๊ะ
ค่ะ
เนี่ย แต่ว่าไอ้พอที่เป็นโทรศัพท์โต๊ะมันก็จะมีในส่วนของพวก warehouse มันก็จะแยกอีกว่าอันเนี้ยต้องเอาเงินเข้าเช็คนะอันเนี้ย
ค่ะ
สามารถไปจ่ายแบบ ไปแบบตัดบัญชีกับเข้าเช็ค
อ่า
มีสองแบบเดี๋ยวเอาเงินเข้าบัญชีก่อนเพื่อให้ทางโน้นหัก ตัดไปได้ภายในวัน ประมาณนี้ค่ะวันที่20 23เหมือนกัน20 23 24
เวลาจ่ายเช็คเนี่ยจ่ายผ่านธนาคารไหมคะหรือหมายถึงว่าไปเคาน์เตอร์หน้าธนาคารหรือว่า คู่ค้าต้องมารับเช็คที่กิจการ
มี ทั้งสองแบบเลยค่ะ
เออ
ทั้งสามแบบเลย
สามแบบอีกแบบหนึงคืออะไรคะ
อาจจะให้อ๋ออันนั้นคืออาจจะเอาให้ messenger ไปจ่ายพวกเนี้ยค่ะเพราะค่าโทรศัพท์ก็เหมือนอันที่แบบต้องถือเช็คไปจ่ายหน้าเคาน์เตอร์ แต่ก็จะมีเช็คที่ลูกค้ามารับที่บริษัท A แล้วก็มีไปรับที่หน้าเคาน์เตอร์
ทำไมเราถึงไม่เอา ไอ้เช็คที่ลูกค้าต้องมารับบริษัทให้เขาไปรับที่ธนาคารล่ะ
มันมีบางทีมันมีข้อจำกัดในเรื่องของไม่รู้ว่าเขาทำสัญญากันมันขึ้นอยู่กับว่า agreement ที่เขาทำกันด้วยค่ะแต่มันจะมีไม่กี่เจ้าอะค่ะจะเป็นเจ้าใหญ่ๆที่เช็คแบบหลายๆล้าน หรือว่าไม่แน่ใจ อืมอะอย่างยกตัวอย่างอย่างของประกัน เขาจะมารับเช็ค ที่นี่แล้วก็จะต้องมี การยื่น กรมธรรม์ เออเหมือนกับต้องเอากรมธรรม์มาให้แล้วเราถึงให้เช็คเข้าไปนะคะเขาก็เลยต้องให้มายื่นที่บริษัท แต่ถ้าอย่างเจ้าอื่นไม่แน่ใจว่าข้อตกลงของเขาที่ผู้ใหญ่คุยกันคืออะไร
เข้าใจแล้วก็คือ เวลาที่มีการรับจ่ายเช็คหน้าเคาน์เตอร์แบงก์เนี่ยแบงก์ก็จะแค่เอาตัวเช็คกับใบหักหน้าที่จ่ายให้คู่ค้าโดยให้คู่ค้าเอาใบเสร็จรับเงินมาแลก แต่กรณีที่บางคนจะต้องมารับที่บริษัทเราโดยมีเจ้าหน้าที่บัญชีหรือฝ่ายการเงินของบริษัทเนี่ยไปจ่ายเช็คเพราะว่าเราจะต้องได้เอกสารอื่นมาใช้ในการบริหารจัดการเช่นอย่างเมื่อกี้บอกว่าเป็นกรมธรรม์ หรืออาจจะเป็นเรื่องของค่าคอมมิชชั่นพนักงานที่พนักงานต้องเอาบัตรประชาชนมาแลกเพราะว่าไม่มีใบเสร็จรับเงินเพราะเข้าใจว่าที่ธนาคารน่ะ
อืม
สิ่งที่เราเขาจะเอาไปแลกตามเงื่อนไขก็คือใบเสร็จ
ใช่ค่ะใบเสร็จกับใบกำกับภาษีตัวจริง
เออ อ่า อ่ะโอเคมันก็เลยทำให้สองส่วนกับเช็คแล้วพอเช็คกลับคืนมาบริษัทก็จะถูกแตกย่อยเป็นสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งลูกค้ามารับอีกส่วนหนึ่งเอาให้แม้ไปเปจ่าย
ค่ะ
อืม ทีเนี้ยการที่เราจะให้ลูกค้ามารับเนี่ย เราได้กำหนดวันที่ให้ลูกค้ามารับไหม
กำหนดค่ะอย่างของเราอะจะมี จ่ายเช็คทุกวันที่27เนาะ ทางที่บัญชีที่เขาดูอยู่เขาก็จะว่าอ่ะ ถ้า เริ่มมารับก็คือ27ช่วงบ่าย ถ้าจะมา27นะคะแต่ถ้าเกิดจะมา28 29อะไรก็ประมาณใน9 โมงถึง4 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เอออะไรอย่างนั้น
ถ้าหนูไปเป็นคนนั่งเช็คนะลูกหนูไปบอกเขาเลยว่า เช็คที่ออกในเดือน จะถูกจ่ายทุกๆวันอังคารหรือวันพฤหัสเวลาบ่าย 2ถึง4 โมงเย็นเท่านั้น ถ้าไม่มาก็คือต้องมาสัปดาห์ถัดไป
แต่มาพวกนี้เขาก็จะแบบ มาเลย
เออเขาก็จะมาเร็วถูกว่าสมมุติว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอันนี้วันที่27มันคือวันพุธใช่ป่ะ
อืม
วันที่27อย่างอันเนี้ยมันก็จะถูกเลื่อนไปเป็น29เออ เราก็อาจจะแบบ เช็คที่ออกทุกๆวันที่27จะจ่าย27เลยเช็คมันกลับมาทันเหรอลูก ให้แม่ไปรับกลับมาทันใช่ไหม
ส่วนมากเขาจะมาส่งจริงๆอ่ะ เออเขาจะมาก่อนล่วงหน้าแล้วค่ะ
อ่า
อาจจะมาก่อนวันหนึ่งหรือ2 วัน
อืม เพราะฉะนั้นถ้ารู้อยู่แล้วอ่ะบางทีกำหนดเซตวันไปเลยว่าทุกๆวันพฤหัส
แต่มันก็จะมา
กับวันอังคาร เราไม่ต้องไปดูเรื่องเงื่อนของเวลาที่ว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเช็คมันต้องมาอยู่ในมือเราแต่เราต้องบอกลูกค้าว่ามาแค่พฤหัสกับอังคาร
อืม
เพื่อที่จะไม่มาวุ่นวายว่าวันที่27เท่านั้น หรือเราระบุไปเลยว่าคนที่อยากได้เช็คต้องมาวันที่27เท่านั้น แล้วเวลาเท่าไหร่อย่าไปให้เขาทั้งวันเพราะทั้งวันมันเสียเวลาทำงานเราระบุไปเลยว่าคุณต้องมาบ่าย 2ถึง 5 โมงเย็นเท่านั้นถ้าไม่มาเวลานี้คือตัดรอบไปวันอื่นเลย เขาจะได้คือถ้าเรายิ่งอนุญาตให้เขาใช้เวลาเรามากเท่าไหร่อ่ะตัวเราจะต้องนั่งอยู่เย็นมากเท่านั้น เคลียร์เนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะสมมติอันนี้วันจ่ายเช็คงั้นครูบอกว่าเป็นวันรับเช็คด้วยเลย เช็ค บ่าย 2ถึง 17.00 เนาะอ่ะสมมตินะอันนี้เนาะ กับให้วันที่28ด้วยเพราะซึ่งวันที่28เป็นวันหยุดงั้นก็เป็นวันรับเช็ค29ด้วยบ่าย 2ทำไมถึงต้องบอกว่าระบุเวลาลงไปเลยเพราะเดี๋ยวเราอ่ะจะเอาไปใส่ในตารางนี้ ว่าเวลานี้เวลานี้วันนี้ฉันทำอะไรบ้างเวลาคนมานัดประชุมหรือว่าเวลาคนที่อยากจะมาวุ่นวายกับเราอ่ะเราจะได้รู้ว่าไปกับเขาได้หรือไม่ ไปกับเขาได้หรือไม่เพราะบางทีอ่ะเอาฉันไปประชุมโอ้โห4 ชั่วโมงแต่ปรากฏว่าฉันยังมีงานค้างอีก48อย่าง ก็ต้องบอกเขาได้ไงว่าเพราะบางทีเราไปบอกเขาบอกว่า ไม่ได้ค่ะพี่หนูไม่ว่างติดอะไรอ่ะก็ดูไม่มีอะไรนี่อ่ะสวยอีกถูกป่ะแต่ถ้ามีอันเนี้ยมันก็ช่วย อ๋อหนูต้องอยู่รอหน้างานมีรับเช็คค่ะไม่งั้นต้องมอบหมายให้คนอื่นนะคะพี่ มีจ่ายอะไรอีกไหมคะ
อืม
ยังไม่มีเนาะอาจจะไม่มีประสบการณ์มากมายนะใช่ไหม
อืม
ทีนี้เวลาที่เราทำแท็กข้อมูลนะคะเราก็ต้องดูก่อนว่าเราใช้เวลาคีย์ข้อมูลกี่วัน เราใช้เวลาดึงข้อมูลกี่วัน เราใช้เวลาส่งไปให้หัวหน้า แล้วหัวหน้ารับกลับมาให้เราอ่ะกี่วัน เนี่ย ก็อันที่หนึ่ง คีย์ข้อมูลเนี่ยกี่วัน สมมติหลังจากวันรับเช็คหลังจากวันรับ หลังวันรับ invoice เนี่ยมันคืออันนี้คือนั่งสอนพิจารณาว่าเวลาเราทำไปทำไมและอันนี้ทำครั้งเดียว แล้วอยู่ยาวเลยนะ เพราะถ้าเราทำเดือนแรกได้เดือนถัดไปมันแค่เลื่อนวันที่ ไม่ต้องทำทุกๆเดือนแบบนี้นะอันนี้คือต้องรู้กันก่อนเข้าใจพอเดือนแรกได้เดือนถัดไปคือแค่เปลี่ยนวันที่ว่าต้องถอยกี่วัน ผู้บริหารอนุมัติ อันเนี้ยทำเพื่อให้รู้ว่า cut off invoice date cut off invoice date หมายถึงว่าถ้าเรารู้ว่าเอกสาร50ปึกเนี้ย หรือ50ชุดเนี้ยเราจะต้องใช้เวลาสมมุติว่าในตะกร้าเนอะเราบอกว่าเรา cut off วันที่16หนึ่งรอบ cut off 16ละหนึ่งรอบอ่ะ15ก็ได้15หนึ่งรอบ เราใช้เวลาคีย์เนี่ย3วัน เราจะได้รู้ว่าเราอ่ะจะไปส่งเขาวันที่เท่าไหร่อาจจะส่ง21หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราคีย์เนี่ยอุ้ยอีก3วันเราคีย์มากไปเราต้องคีย์แค่2วันและอีกวันหนึ่งส่งให้ผู้บริหารอนุมัติ ปกติเขามาวางเอกสารน่ะอันนี้หนูอาจจะต้องไปแบบเก็บข้อมูลเองนิดนึงเนาะเพราะครูก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละที่อ่ะเขาวางกันยังไง บางที่กำหนดวันวาง วันรับวางบิลหนูต้องเป็นคนวันรับวางบิลเองปะหรือว่าเป็นคนอื่นรับวางบิลแล้วเอามาให้
มีทั้งสองแบบ
หมายถึงตัวหนูว่าต้องทำทั้งสองแบบหรือว่าคนอื่นทำแล้วเอามาให้หนูบันทึก
บางที อืมคือณตอนเนี้ยหนูอะที่ทำหนูเป็นคนเปิด PO นี่แหละแล้วก็มาปิดมารับในระบบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยื่นต่อให้พี่ อีกคนนึงให้เขาไป จัดการ